สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์สร้างฝายประชารัฐเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเฉลิมพระเกียรติ นายปรีชาสุทน นายอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สร้างฝายหลวงประชารัฐเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ระยะราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบจากปัญหาอุทกภัยในช่วงหน้าฝนและปัญหาภัยแล้งการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งภาวะโลกร้อนสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินพืชผลทางการเกษตรเป็นอย่างมากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการสร้างฝายประชารัฐเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นเพื่อสนองตอบนโยบายของรัฐบาลโดยมีเป้าหมายสร้างฝายประชารัฐเพื่อชะลอน้ำแบบผสมผสานในพื้นที่ต้นน้ำลำธารเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่โดยให้ฝายกักเก็บน้ำชะลอการไหลของน้ำลดการชะล้างพังทลายของดินยืดอายุการไหลของน้ำเกิดความชุ่มชื้นในบริเวณโดยรอบลดปัญหาการเกิดไฟป่าดักตะกอนทำให้น้ำใสสะอาดชุมชนในพื้นที่ได้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำในด้านของการอุปโภคบริโภคการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์ จังหวัดอุตรดิตถ์ประชุมคณะอนุกรรมการการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เน้น สาม ยุทธศาสตร์ เจ็ด กลยุทธ์ สามสิบเจ็ด โครงการหรือกิจกรรม นายธีรวัฒน์วุฒิคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนางสาวปาริชาติสวนใจแรงงานจังหวัดนางทัดดาวงทัศน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนางสาวนันทินีทรัพย์สิริประกันสังคมจังหวัดนายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดนายบัญชาอรุณเขตประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์นางสาววรัญญาจันอุดมผู้แทนศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบจังหวัดอุตรดิตถ์นางกาญจนาเหล็กโป้ผู้แทนผู้รับงานไปทำที่บ้านนางสายหยุดสุตินคำผู้แทนผู้จ้างงานพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมตามที่คณะอนุกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบจังหวัดอุตรดิตถ์มีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุ้มครองและพัฒนาแรงงานนอกระบบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สาม ยุทธศาสตร์ เจ็ด กลยุทธ์ สามสิบเจ็ด โครงการหรือกิจกรรม อาทิ ขยายความคุ้มครองและสร้างหลักประกันทางสังคมเพื่อเสริมสร้างหลักประกันความมั่นคงด้านสวัสดิการสังคมและประกันสังคมเสริมสร้างหลักประกันความมั่นคงด้านสุขภาพในมิติอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานเสริมสร้างองค์ความรู้และพัฒนาศักยภาพแรงงานนอกระบบเพื่อขยายโอกาสการมีงานทำส่งเสริมการมีงานทำอย่างยั่งยืนส่งเสริมการมีส่วนร่วมระหว่างภาคีกับเอกชนในการเพิ่มศักยภาพของแรงงานเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบพัฒนาข้อมูลสารสนเทศแรงงานนอกระบบพัฒนากลไกการทำงานในระดับจังหวัดและระดับพื้นที่ส่งเสริมการรวมกลุ่มสร้างและพัฒนาเครือข่ายแรงงานนอกระบบเป็นต้น มาที่ข่าวพลังงานครับ เชื้อเพลิงแจงข่าวพบซากดึกดำบรรพ์บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวพัฒนรีกมลสุรเชษฐ์พลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่านายวีรศักดิ์พึ่งรัศมีอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเปิดเผยว่าจากข่าวพบซากดึกดำบรรพ์หรือซากฟอสซิลบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีไปตลอดแนวชายฝั่งของภาคใต้และมีการสันนิษฐานว่าจะเป็นแหล่งรวมของหินต้นกำเนิดน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติมหาศาลในอ่าวไทยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติขอชี้แจงว่าการพบชั้นหินที่มีซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นต้นกำเนิดของปิโตรเลียมไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามีหรือไม่มีน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติใต้ดินเพราะต้องใช้การลงทุนเจาะหลุมสำรวจดูเท่านั้นและต้องอาศัยลงทุนสูงและต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีวิธีประหยัดพลังงานนำมาฝากกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับ ใช้หลอดไฟที่มีวัตต์ต่ำๆนะครับ ให้สมกับการเปิดทั้งคืน ถ้ามีไฟหลอดไหนเปิดทั้งคืน ก็ควรที่จะใช้วัตต์ต่ำๆนั่นเองครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าว ณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศชัยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
พลังงานไทย เราเข้าใจ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการสำรวจปิโตรเลียมกันนะครับ
การสำรวจเริ่มจากการหาพื้นที่ที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาเข้าข่ายว่าอาจมีแหล่งปิโตรเลียมซ่อนอยู่ แล้วทำการขุดเจาะสำรวจบริเวณนั้นหลายครั้งเพื่อตรวจดูว่ามีปิโตรเลียมหรือไม่ ถ้ามีมีมากน้อยแค่ไหน การสำรวจนี้ต้องใช้เวลาและเงินทุนจำนวนมาก และสุดท้ายอาจไม่พบปิโตรเลียมในแหล่งนั้นมากพอ จนคุ้มค่าที่จะลงทุนขุดเจาะนำมาใช้งาน ดังเห็นได้จากผลการสำรวจปิโตรเลียมจากสัมปทาน ยี่สิบ รอบที่ผ่านมา มีทั้งที่ประสบผลสำเร็จ และที่ต้องคืนสัมปทาน โดยไม่สามารถผลิตก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันได้สักหยด เมื่อพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมได้สำเร็จ ประเทศไทยย่อมได้รับผลตอบแทนในฐานะเจ้าของทรัพยากร ระบบสัมปทานปิโตรเลียมที่ประเทศไทยเลือกใช้ เป็นระบบที่นิยมในประเทศพัฒนาแล้วหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกใช้กัน และให้ประโยชน์กับประเทศไทยได้สูงสุด สอดคล้องกับทรัพยากรปิโตรเลียมที่เรามีอยู่
พลังงานไทย เราเข้าใจเราช่วยกัน